สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน ฝนหยุดตกเนาะ ก็เลย นี่แหละ เดินมาดูต้นไม้ ดีใจอยู่ ฝนตกใส่ นี่ กระท้อน อันนี้ซื้อเข้ามาเด้อ มันจะมีกระท้อนที่เพาะเม็ดไว้ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ปลูกใหม่หมดเลยนี่ พวกไอ้ อันนี้ปลูกมะละกอที่ปลูกใหม่เนาะ นี่ ตอนฝนไม่ตกก็เสียใจเหมือนกัน อันนี้ปลูกใหม่ อันนี้ก็จะเป็นมะปราง เขาบอกมะปรางหวานเนาะ นี่กำลังแตกยอดนี่ อันนี้ปลูกปีที่แล้ว กำลังใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นน้อยหน่า เพชรปากช่อง ซื้อเข้ามานี่ อันนี้ก็โดนแมงจอเนาะ อันนี้ก็เป็นผักไอ้คะน้าอะไรนะ ที่มันเป็นคะน้าเป็นดอกมาน่ะ คะน้าใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้กระท้อน เพิ่งปลูกเมื่อกี้เองค่ะ พาไปดูกระท้อนปลูกเมื่อกี้นี่ อันนี้ทำสาวเด้อ มะละกอนี่ทำสาว คือเคยเอาลงคลิปเนาะ ที่มันดกๆ อ่ะ เนี่ย ทำไว้หลายต้นอยู่ อันนี้ลูกยาว ทำสาวไว้หลายต้นค่ะทุกคน จะพาไปดูกระท้อนเขานี่ กระท้อนเพิ่งปลูกเมื่อกี้นี่เองค่ะทุกคน กระท้อนเนี่ย นี่ค่ะทุกคน อันนี้ เดี๋ยวจะบอกว่า เอามากินแล้วลูกมันใหญ่เนาะ คล้ายๆ กระท้อน กระท้อนห่อ หรือกระท้อน เขาเรียกกระท้อนอะไร กระท้อนอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ เพาะเอาไว้ ได้สองต้น นั่น ปลูกอีกต้นนู้นต้นหนึ่ง พอเห็นฝนตกก็รีบปลูกเลย เพาะไว้ปีที่แล้วค่ะ อันนี้ก็เลยเอามาปลูกเลย วันนี้เห็นฝนตกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนี่แหละ โอ้ย หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะ มะเขือพวง <laughs> บ้านฉันเรียกมะเขือพวงเนาะ ฝนตกใส่ก็ดีใจ เนี่ย แล้วก็จะมีมะม่วง มะม่วงอกร่อง อันนี้เพาะได้เม็ดเหมือนกันค่ะ อันเนี้ยตัดออก อยากให้เขาไม่ให้สูงอะ อันนี้ก็กิ่งเนี่ยก็เสียดายอยู่ แต่ว่าเราอยากไม่ให้มันสูงเนาะ เพราะเราปลูกด้วยเม็ด เพาะเม็ดกินแล้วปลูกไว้ เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ยตัดออกสองกิ่ง สองกิ่งใหญ่ๆ อะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งตัดออก เห็นฝนตกเนาะ ก็เลยตัด ปกติแล้วก็ไม่กล้าตัดเนาะ เพราะว่าเห็นฝนมา แห้งแล้งมานานแล้ว ฝนตก 2 วัน ก็ดีใจ อันนี้บรรยากาศยามเย็นค่ะทุกคน ตาลนี่มีแต่คนอยากกินเนาะ ให้มาขึ้นเอาไม่หวงดอก ขึ้นได้ไม่แค่นั้นเอง บรรยากาศยามเย็น ยามเย็น ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน หมา เสียงหมาเขาดอก เดี๋ยวจะเอากิ่งที่มันไม่อันนี้ออกเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ